<laughs> มันไม่มีหลักร้อยไม่มีหนึ่งเนาะถ้าจะเอาหลักร้อยหนึ่งเพราะว่างวดที่แล้วมันหลักร้อยมันมาหนึ่งหนึ่งศูนย์หกแล้วนะนี่ นะครับ นะ แล้วก็ซื้อ หลักสิบของอาจารย์ไม่ได้ศูนย์หลักหน่วยมันได้หนึ่งได้สามได้หกแค่นั้นนะครับมันก็จะมาเข้าในสูตรที่อาจารย์เอามาใส่ชุดเอ่อ ชุดรวยเนาะใครใคร เล่นรัฐบาลของอาจารย์ชุดรวยอยู่ไหนเนาะเดี๋ยวจะขึ้นให้ดู ชุดรวยนะครับ ที่จะจะมาสีหางอย่างนี้นะครับ นะหนึ่งก็เอาไปใส่ชุดที่มันไม่มีศูนย์ก็ไปหนึ่งไปหนึ่งสามหกมันก็เลยไม่แตกสามตัวนะครับ ในนี้มาเป็นใบฟ้านะครับใบฟ้าเดี๋ยวชุดรวยก็คงจะรออีกครั้งนะครับเดี๋ยวจะมากรองแต่ว่าในใบฟ้านี่ก็ ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับครั้งก่อน นะครับครั้งก่อนมันมาล่างนะครับครั้งก่อนมาล่าง นะครับคือตัวนี้ แต่นะอาจารย์ก็เป็นคนทำก็จะเล่นบนล่างไปกลับเท่ากันนะครับ งวดเมื่อกี้นะครับมาตามสูตรเลยก็คือ เป็นมาบนนั่นแหละนะไม่นะถ้าแถวล่างก็คือเลขล่างถ้าแถวบนก็คือเลขบนนะครับถ้าไม่ฟังจากปากอาจารย์ก็จะไม่ไม่รู้นะครับใครดูไลฟ์สดก็จะได้เปรียบ งวดที่แล้วนะครับมาบนก็คือศูนย์หกแต่คนไม่ถูกเพราะ ว่ามันออกแล้วนะ งวดที่แล้วอาจารย์ไป ทำกฐินที่จังหวัดเลยเนาะ อาจารย์ก็คุยกันอยู่ฝั่งลาวบอกว่างวดที่ไปมันออกน่าจะเป็นห้าศูนย์แล้วไปออกศูนย์หกนะอาจารย์ก็บอกนะว่างวดต่อไปซื้อเจ็ดศูนย์ <laughs> เพราะมันออกห้าศูนย์หกศูนย์และเจ็ดศูนย์นะมันก็ออกเจ็ดศูนย์จริงๆแต่สูตรได้ศูนย์หกนะครับ นะก็จวดจ้าดกันเนาะนะครับ อ่า อ่าพร้อมหรือยังนะจากดูรัฐบาลงวด วันที่ สิบหกนะครับหวยออกวัน วันพระเหมือนกันนะครับออกวันพุธนะครับงวดที่แล้ววันอังคารเป็นวันพระข้างขึ้น งวดนี้เป็นวันพระ ข้างแรม นะครับ นะวันวันพุธข้างแรมแรมแปดค่ำเดือนสิบสองนะครับนะพร้อมหรือยังนะพร้อมพิมพ์ พร้อมรัฐบาลนะครับนะเพื่อตรวจสอบความพร้อมเนาะจะได้ ตั้งใจตั้งจิต นะครับ รัฐบาลนะครับประจำ งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกห้านะครับกับผมกร กาฬสินธุ์นะครับเพราะนั้น เห็นแล้วนะครับซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อเดี๋ยวจะฟังจากจากปากอาจารย์ที่อาจารย์เน้นให้นะครับคิดว่า ตัวนี้มันชนมันชนตัวพูดง่ายๆมันเด่นเด่นเด่นหลักหน่วยและเด่นหลักสิบเหมือนงวดเมื่อกี้มัน มันเด่นหลักมันเด่นศูนย์นะเด่นศูนย์ ถึงเอาศูนย์ ศูนย์หลักสิบ นะถึงเอาหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งถึงเอาหนึ่ง แล้วก็ชนหก นะอาจารย์ถึง หลักร้อยถึงเอาหกและหนึ่ง หลักร้อยเป็นหกและหนึ่งนะครับ ก็วนเวียนอยู่สามตัวมีศูนย์มีหกมีหนึ่ง และสามเท่านั้นในเลขอาจารย์งวดเมื่อกี้นะครับ นะเพราะนั้นงวดนี้หลักร้อยอาจารย์เอาตัวเดียว เอาตัวที่เป็นหนึ่งงวดเมื่อกี้นะครับที่เป็นหนึ่งแต่อาจารย์ไม่เอามาสี่หนึ่งศูนย์หกเพราะว่าถ้าจะเอามามันก็ไม่มีใครซื้อหรอกเขาก็ว่าพีบ้านะอะไรเลขจะเอาตัวเดียวถึงสามตัวก็เลยเอาเป็น หกศูนย์สามเป็นชุดเจ้ามือสะดุ้งจะว่าเอาเป็นสามศูนย์หกเดี๋ยวเขาก็ว่าบ้าขนาดที่ลง ในสร้อยนะพี่น้องเขาว่าโอ้ยมีแต่ผีบ้าแล้วซื้อเลขตัวเก่าว่าซั่น <laughs> บ้าก็บ้าตัวคันผีบ้านี่เงินเนาะเห็นเงินแสนเว้ยอืม นะคือมัน คิดว่ามันจะมาล่างมั่นใจว่ายังไงต้องออกศูนย์หกนะงวดเมื่อกี้แต่มันไปบนนะครับ นะแต่ก็เอาไปใส่สูตรบนนะแต่สูตรมันเป็นบนแต่มั่นใจว่ามันจะมาล่าง <laughs> แต่เป็นสูตรของบนนะแต่มั่นใจว่ามาล่างนะ อ่ะพร้อมนะครับทุกคนพร้อมนะครับ รัฐบาล นะครับนะอย่าลืมแชร์นะครับทุกคนแชร์ให้ญาติญาติเพื่อนๆเรานะแชร์ไปเฟซส่วนตัวนะครับแชร์เฟซส่วนตัวนะ ทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวขอดูก่อน ได้เอาลงเนาะ วันที่สิบหก นะครับ รัฐบาลไทยนะครับใบฟ้าพารวยประจำงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกห้านะครับ นะ ใบฟ้านะครับมันบนล่างในวิธีเล่นอาจารย์ก็จะบอกอยู่ ในตัวนี้เล่นกับทุกตัวนะครับกับบนล่างฟังจากปากอาจารย์อาจารย์จะพูด ให้อิงนะฟังนะครับนะยังไม่ได้เห็นหน้าตัวเองเดี๋ยวเขาเลื่อนลงนิดนึง อ่ะเลื่อนดู อ่ะให้อิงสี่นะครับเด่นสี่สี่เด่นหลัก สิบและหลักหน่วยนะเพราะนั้นถ้าถ้าต้องกลับมันต้องกลับด้วยนะครับกลับตัวไหนที่มีสีให้เล่นตัวไหนที่มีสีนะครับ ทุกตัวตนบนล่างไปกลับ นะสังเกตชุด สามตัวเห็นไหมครับอาจารย์จะมีอีกมีสี่ทุกตัวเห็นไหม งวดนี้ เด่นสี่นะเหมือนงวดเมื่อกี้เด่นศูนย์นะครับเพราะนั้น ต้องกลับนะครับเพราะว่ามีสิทธิ์ พอๆกันหลักหน่วยและหลักสิบ นะสี่นะ นะครับเพราะอาจารย์เด่นสี่เจ้าสี่มาหลักหน่วยมันก็ยังไงยังไงอยู่จริงๆว่าจะเป็นสองสี่นะ หกสี่เจ็ดสี่นะแต่เก้าสี่มันก็มันไม่ไม่เข้าตำราเนาะเราเด่นสี่เราต้องเอาสี่นำนะครับเพราะนั้นมันความเป็นไปได้ นะครับ ทั้งหลักหน่วยหลักสิบนะครับเพราะนั้นสี่อาจารย์มั่นใจใครจะวิ่งก็เอาตัวนี้ไปวิ่งนะครับเพราะนั้นก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ รีตามนี้เด้อพี่น้องนะหาซื้อล็อตนะครับ หาซื้อล็อตเดี๋ยวไปชนกับคนอื่นๆแต่เก้าก็เด่น นะครับเก้าก็เด่นสูตรเพราะสูตรของอาจารย์ผสมผสานสูตรเด่นของกำลังวันนะครับ นะของกำลังวันด้วยแต่กำลังวันมันมีแปดมี สี่มีสองมี แปดมีสี่นะครับมีสองแต่ว่าของอาจารย์มันมันมันสูตรรวมผสมผสานเนาะ <laughs> ทั้งสูตรหลายสูตรนะครับหลายสูตรถ้ากำลังวันตามสากลสากลของเขามันจะมีสามตัวมีสองมีแปดมีสี่นะ แต่ของอาจารย์เพิ่มขึ้นมา เลขสูตร แต่จะไม่ตัดในหกหางจะเล่นทุกตัวอาจารย์จะเล่นทุกตัวเท่ากันจะคำนวณแล้วบนล่างกับทุกตัวแล้วยี่สิบสี่ พอยี่สิบสี่แล้วเราจะคำนวณว่าเราจะใช้เงินอยู่ที่เท่าไหร่ก็คูณอาจารย์จะเล่นแบบนี้ก็จะได้ตังค์ตลอดในสูตรของใบฟ้าและก็จะไปเน้นในชุดรวยให้อีกนะครับเห็นแล้วเนาะ มักบ่พี่น้องชอบบ่ นะชอบไหมเอ่ยนะนะชอบไหม นะครับเพราะนั้นอาจารย์ให้หมดแล้วเนาะนะให้นอยให้ลาวให้ไทยแล้วอาจารย์จะไม่ย้อนกลับเด้อนะครับเพราะนั้น ก็ไปย้อนดูเดี๋ยวลาวเนาะเหลือเวลาอีกเยอะเพิ่งจะห้าโมงกว่านะเดี๋ยวอาจารย์จะลงให้หน้าเพจเนาะ ตามนี้นะครับนะตามนี้เนาะลองเอาไป หาซื้อลอตเตอรี่เด้อพี่น้อง ที่อาจารย์บอกนะที่ฟังจากปาก นะอาจารย์มั่นใจนะ แต่อาจารย์เกิดลอตเตอรี่งวดนี้ก็จะกลับด้วย <laughs> ลอตเตอรี่งวดนี้ก็จะกลับด้วยนะเนี่ยนะครับมั่นใจนะครับ อาจารย์ชอบล่างเพราะอะไรมันได้สองเด้ง ได้เด้งลอตเตอรี่ด้วยนะเราได้มันถือเป็นล่างแล้วเวลาเราไปเล่น นอกระบบเราอาจจะไปเล่นบนอย่างนั้นนะมันจะนะถ้ามันมาก็อยากให้มันแตกสามตัวบนนะถ้าไม่แตกสามตัวบนเนี่ยก็คือขอให้เป็นล่างอาจารย์คิดอย่างนี้นะเพราะว่าถ้าเป็นสองตัวบนเนี่ยเราเราได้น้อยกว่าล่างเพราะเราซื้อลอตเตอรี่ นะครับนะจะคิดอย่างนี้นะ นะลองนะมักบ่พี่น้องอ่ะประมาณนี้เด้อนะครับสำหรับใครที่อยากไปร่วมนะวันอาทิตย์นะครับไปร่วมทำบุญกับอาจารย์เผื่อจะได้มีโชคด้วยกันนะครับนะเด้งๆของงวดวันที่สิบหกก็ไปขอพรด้วยกันนะครับประมาณนี้แหละนะครับอืม พอหอมปากหอมคอเนาะประมาณนี้นะ ประมาณนี้เนาะทุกคนนะ เดี๋ยว ไม่มีเวลานะเพราะว่าวันศุกร์วันเสาร์ก็เตรียมเตรียมกฐินนั่นก็เจอกันหลังจากมาจากวัดก็วันจันทร์เดี๋ยวเขาว่ากันใหม่พบกันใหม่เนาะ วันจันทร์หรือวันพุธวันศุกร์เดี๋ยวเขาจะให้ในชุด ชุดรวยหรืออะไรค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะครับประมาณนี้ขอทุกคนโชคดีนะครับ ร่ำร่ำรวยรวยเฮงปังปังทุกคนครับโชคดีสวัสดีครับ